ก็ทดสอบ
Feel เป็นไงครับ
ดีครับ เหมือนมีอะไรแทงเท้า
โอ้นี่พอดีเลยนะปลายเท้า เพราะปกติของเดิมมันจะยาวมาเส้นหนึ่งเนาะ
จะจบจบกันแล้วสี่คัน
สวัสดีครับ พบกับ MAD MOTO อี พี นี้นะครับ ก็เป็นวันหยุดวันว่างนะครับ พอดีไปเจอ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย Rally ของเต้ยนะครับ เขามีไอเทมลับมา ผมก็เลยเห็นแล้วก็เลยอยากได้ตาม ก็เลยจะมาทำให้เหมือนเต้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถของเต้ยเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง นี่ครับเออมันคือคันเบรกเดิมแล้วใส่ตัวนี้นะครับ แบบพับได้ เออ เป็นไงล่ะ อ้าวคาเออ ก็ด้วยการ modify นะครับ D.I.Y ผมก็เลยอยากทำตามด้วยงบประมาณเพียงแค่ร้อยกว่าบาทนะครับ ร้อยกว่าบาทนี่คือไอ้หัวเนี่ยร้อยกว่าบาทแล้วก็มาเจาะกันเอง เดี๋ยวเรามาถึงแล้ว นี่ครับเจ้าของรถ
ครับ โอเคนะทำเบรกมาแล้วไอ้คันคัน
ทำให้ผมแบบทำให้ผมแบบนี้หน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวให้เด็กฝึกงานทำ
โอเค ไปไปไปมาครับ อันนี้อู่นะครับ อู่นี่มีทุกอย่างมีทุกคัน นี่ไม่ใช่อู่นะครับ เป็นบ้านของพี่บีนะครับ แต่รถเยอะมาก
เดี๋ยวเวลาเราตัดนะ เราจะต้องตัดไอ้หัวนี่ออก ไอ้ฝาครอบนี่จะเอาไว้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาไว้ต้องตัดทิ้งเลย
ไม่บอกช่างให้เคลียร์นะเด็กฝึกงานเลย
ต้องบอกช่างให้เคลียร์เดี๋ยวช่างตัดฝาเลย
นี่เด็กฝึกงานนะครับ ทำกันเองนะครับ
หน้ากากมีกลิ่นหน่อยนะ
โอ้ของดีพี่
อ่ะ
มันเวลาใส่เสร็จมันไม่ไม่ได้เอามาตากแดดไงฮะ
safety ครับดีที่สุด
เอฟซี
อ่าเริ่มต้นยังไงครับพี่วี
ต้องตัดตรงนี้ออกไปก่อนครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าแอปจะเอายาวไหมถ้าจะเอายาวก็เราจะไม่หักตัวนี้ออก
เอาเอาปกติเอาปกติ เออ เอาตรงนั้นออกแล้วแหละ
ก็ตรงนี้มันจะหักอยู่แล้วไงมันเป็นแป้น
อ่าอ่าเอาออก เอาออก
โอเคครับเดี๋ยวเริ่มเลย
ครับ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนนะช่างอันนี้เอาไว้นะ
แล้วก็จะทำการ mark จุดนะครับ ขุดหลุมมันไม่ใช่ mark จุด
เต้ยมันมีมันมีนะมันมีติดไหมวะใช้เวลาทำไม่นาน ขายทั้งก้านแพง เขาก็ อืมไอ้พันหน่อยๆนะ ร้อยร้อยน็อตมาก่อนนะครับ
ครับ จากนั้นเราก็ร้อยน็อตนะครับ จากด้านในออกมาด้านนอก อ่า
ทำรีวิวด้วย
เอามัน
เอาวันเอาวัน
เดี๋ยวไอ้ฟิล์มกันรอยเดี๋ยวมาติดจะต้องรีวิว
เออ เอาทุกอย่าง
เรามีทั้งความรู้มีทั้งความมัน
คอนเซปต์คอนเซปต์ไม่ใช้ไม่ขายเว้ย ใช่ไหม
เอามัน แต่อย่างเงี้ยติดง่าย
มันร้อน
ไม่เหมือนของผมพี่บีฟิล์มหน้าจอผมติดยาก
มันร้อนอยู่ น้ำยาล็อกเกลียวเกลียว
นี่กันคายนะครับ
ใส่ล็อกเกลียวเส้นต่อ
ไม่แต่จริงๆข้างในคือกาวตาช้าง ไอ้นี่มันเป็นอะไรไอ้นี่มันเป็นอ๋อจะมันเป็นหนึ่งทับแปดไอ้นี่มันเป็นหนึ่งทับสี่
มันร้อนอ่ะ
โอ้โห
คือแบบขออีกอีกเต็มหนึ่งอ่ะใส่ท่อหม้อน้ำได้เลย
เต้เอาบล็อกเบอร์สิบ
ได้ได้
ท่อเลยเนี่ย สวยเลยอ่ะ
ได้
แต่แม่งเสือก
เห็นอย่างนี้นะเหมือนมันเหมือนจะนี่นะ
แค่ขอเต็มนึงมันก็ไม่ได้
เดียว
แต่พอเราขายแน่นแล้วมันแน่นเลยเนี่ย
อืม
มันก็สั้นเกิน
อะไรอะไรอะไร
เอาบล็อกยาวตัวทีอ่ะ
ตัวทีเลย
ใส่แล้วมันขึ้นไหม
ชืบ
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้เบรก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี้มันไม่ขยับ อย่าคิดว่าเจาะรูเดียวแล้วมันจะขยับตอนแรกกันมานั่งอยู่จะเจาะสองรูกันแล้ว
ก็ใช้เราใช้การเบรกเดิม อันนี้หัวแต่ง นะครับ หัวโม หัวโม มี คุขะ
ดูขาหน่อย
อ่ะอ่ะอันนี้ใส่กันคายหมดแล้วใช่ไหมใส่ให้หมดแล้วครับทุกตัว
ใส่แล้วใส่แล้ว
แจ่มเอาอย่างนี้ผมเป็นนั่งหยอดทุกอันเลยเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
โคตรเมื่อยอ่ะไอ้ที่ใส่ไปแล้วสามคัน